ทุกคนสวัสดีครับผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปมั่งอาจจะทำคลิปมั่งเพราะว่าผมไปเรียนนะครับทุกคน ผมไปเรียน ผมอาจจะ จะทำคลิปมั่งไม่ทำคลิปมั่งเพราะว่าผมต้อง ไปโรงเรียน แล้วก็ บางวันอ่ะ บางวันเพื่อนผมก็จะมานะ ว่าถ้าวันไหนเพื่อนผมมาเดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดู ผม อัดคลิปให้ดูนะครับทุกคน ผมจะอัดคลิปให้ดู โอเคไหม เออ เพราะว่า อีกอย่างก็คือ บางทีเพื่อนผมก็มาบ้านมั่งแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์อ่ะผมก็น่าจะ ทำคลิปด้วยบางทีก็วันศุกร์อ่ะ บางทีตอนเลิกเรียนอ่ะครูเขาอาจจะให้การบ้านเยอะผมก็ต้อง ทำบางทีผมก็เลยลืมทำคลิปวันเสาร์มั่ง แต่ วันอาทิตย์อะทุกคนได้ลงแน่นอนรับประกันวันอาทิตย์ นะบ๊ายบาย